สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า map SharkBite หรือฉลามจักรยานฉลามมอเตอร์ไซค์นั่นเองครับเพื่อนๆ SharkBite อุ่นยอด แปลตรงตัวจัดไม่รู้แปลถูกหรือเปล่าค่อนข้างมั่วนะพี่ออม กูฉลามหมดแล้วกลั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 วฉลามจัด นี่ก็คือนั่งนะนั่งรอฉลามมาฆ่า <laughs> อ่ะมา ขับรถเลยขับไม่ใช่รถขับเรืออะไรเราขับไปหาฉลามเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> นี่น่าจะเป็นรูปฉลามหรือเปล่าใช่ไหมฉลามไม่อยู่ตรงนั้นนะเราขับไปหามันเลยนะ ตือดึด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 ตือ โอ้ยเพื่อนขับอะไรนะสปีดโบ๊ทปะไม่ใช่ป่ะ จะขับบ้างอย่าขับบ้างนี่คืออะไรอ่ะเป็นของขวัญจากบนฟ้าหรอค่อนข้างเท่เลยนะอ๋อเป็นของคริสต์มาสใช่ไหมมันก็เลยเป็นแบบนี้ นี่เจ๋งเจ๋งเจ๋ง มีคนตกเรือ ต้องไปรับมิวมิวก่อนนะครับเพื่อนมิวมิว นี่รับมาแล้ว ฉลามไปไหนได้หาฉลามก่อน แล้วดวงจันทร์เป็นรูปปากการ์ตูนตลกยิ่งไหน แบบนี้อย่างปั่นฉลามบ้าใช่ไหมขอยิงข้างหน้าได้ปะล่ะ เฮ้ยฉลามนั่นเลยยิงยิงยิงชูชู หัวเข้าไปหาฉลามไหมคือคืออยากยิงฉลามจัด ไหนตรงไหน ออกมาไอ้เหี้ยฉลามขอยิงหน่อยดิวะ เฮ้ยถอยดีว่าถอยดีว่ากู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  ไม่ยิงฉลามถอยดีว่าเดี๋ยวแม่งฆ่าเรา นั่นคืออะไร เป็น เป็นอะไร เป็นเหลืองๆ อุ้ยนั่นไง อะไรอ่ะเหลืองๆนี่คืออะไรอ่ะคืออะไรหยอ อุ้ย เกิดอะไรไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยฉลามข้างหลังข้างหลังฉลามมา ฉลามมาพอดีแล้วมิวมิวกำลังลงไปเก็บของเพื่อนตายแน่นอนเดี๋ยวนี้เรือล่ม เรือแตกเรือแตก เออรีบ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 มันฉลามฆ่าเรานะ มาขึ้นบนเรือก่อนนะ เดี๋ยวดูนะครับเพื่อนรอดชีวิต เพื่อนเราคุณเลยจัดคนนั้น <laughs> ทุเรศทุเรยิงไม่ยิงเจ้า ฉลามเลยเนี่ยมันไม่ยอมมาฆ่าผมเหรอเนี่ย ก็คือเหมือนเขาจะได้ไม่ฆ่านะเหมือนแค่ทำลายเลยใช่ปะ รู้สึกรู้สึก
Your smile keeps playing, you're miles away, yeah. I would go overseas just like that. Don't overthink it.
มันไม่ใช่ฉลามอยากโดนอยากโดนฉลามกินยังเลยโดนฉลามกินยังเลยไม่มีฉลามเลยหรอไม่มีฉลามเลยหรอ แต่ไม่มีฉลามจริงนะครับเพื่อนๆ เศร้าเลย เรามาเนี่ยเราจะไม่เราไปดูบนเกาะว่าเกาะมีอะไรให้เราอยู่บ้างนะ เออเดี๋ยวในเวลาจะหมดแล้วนะก็คือมันเล่นละเล่นละก็คือเล่นละเล่นละ โอ้ย เว้ยไม่เจอแล้วเว้ยฉลามเนี่ยโดนฆ่าอย่างไรไม่เป็นไรจะหมดแล้วเพื่อนถือว่าเราตอนนี้เราชนะนะไม่เป็นไร เน้นชนะเน้นชนะ เย้ ชนะแล้วนะครับเพื่อนๆ อุ้ยอย่างที่ผมเดินไปหาฉลามไปนะคือคืออยากฆ่าจัด เนี่ยฉลามมามาเจอกูหน่อยมาเจอปืน ตอนนั้นสมัตินี่ยิงอยู่ยิงอยู่กูยิงโดนอยู่ยิงโดนยิงโดนอยู่ ผมมันฆ่าผมแน่ชิบหายครับ ก็คืออยู่ดีไม่ชอบนะวิ่งหาฉลามตายเลยเฮีย เฮ้ยผมก็โดนหลบหลบอยู่หลบอยู่หลบอยู่หลบ หลบหลีกแท้แฟงหลบหลีกแท้แฟง มีคนโดนฆ่าฉลามฆ่าไปแล้วนะ เอาเลยครับเป็นไงวะเพื่อนๆของคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดรับทับตะไคร้กดไลค์ผมหน่อยครับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆโดนฉลามกินละบ๊ายบายครับ